เอาพุทโธใส่กับลมเนี่ยได้ผลเลยกู ฮะ หายป่วยเลย ไม่ได้หายป่วยอย่างอื่นหายป่วยจากราคะเนี่ย ฮะ กับโทสะเนี่ย กับโลภะเนี่ย อานาปานสติเนี่ย ใช้ทุกวิถีทางกับลมเนี่ย ขอให้สติบ่มเพาะสติให้มีกำลังนั่นแหละคือจุดมุ่งหมายของอานาปานสติเราได้ทั้งสมถะและวิปัสสนา ในอานาปานสติ ไม่ต้องไปรู้ชื่อของธรรมะสักชื่อก็ได้ ขอให้รู้สึกตัวอยู่ในลมหายใจเข้าออก จำไว้ ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าลืมลมอย่าทิ้งลมแนบอยู่นั่นนะยอมรับมันอะไรจะเกิดก็ช่างมัน จะเป็นจะตายก็ช่างมัน นะ จงจำของหลวงตาไว้ถ้ายังหายใจอยู่ไม่ตายหลวงตายืนยันได้เลย จริงๆ ถ้ายังหายใจอยู่ไม่ตาย นะ เชื่อหลวงตาเถอะ จงเมตตาตน อย่ามัว ทำร้ายตนด้วยความคิดว่าไม่มีวาสนา อย่าคิดว่ามาใช้กรรม คนที่คิดว่าตัวเองมาเกิดมาจะใช้กรรมเนี่ยเป็นคนที่โง่ เราต้องมาพัฒนากรรมเพื่อให้สิ้นแห่งกรรม มันจะอะไรนักหนาไม่เบื่อมันมั่งไง เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรมากหรอก นะ อยู่ที่ตัวเราศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาเป็นอเทวนิยมไม่ใช่เทวนิยม ไม่มีใครมาดลบันดาลไม่มีใครมาทำอะไรเรา นะ กรรมทุกอย่างล้วนเกิดจากจิตจากใจล้วนเกิดจากการกระทำของเรา นะ เพราะฉะนั้นให้มีสติให้มีปัญญา นะ จำไว้